เขตเมืองบริคันนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลยเนี่ยตรงนี้ไว้เลี้ยง เดินเลี้ยง แบ้เลี้ยงงัวนะ นั่นเพื่อนกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับข้าวพึ่งเหลืองนะ สายน้ำหมางนะครับ กั้นระหว่างแขวงบริคำไซกับแขวงไซสมบูรณ์นะกำซ้ายนี่คือแขวงไซสมบูรณ์กำขวาคือ บริคำไซ บ้านท่าสีนะครับ สุดเขตแขวงบริคำไซเมืองบริคันนะ ดูน้ำนี่ใสมากเลยตอนนี้นะครับ ผ่านมาสิบวันก่อนนี้ยังขุ่นๆอยู่เลยนะ ตอนนี้เนี่ยใสแล้วเพราะมันไม่มีฝนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับน้ำมันจะใสแล้วก็มันไม่มีเหมืองข้างบนเนาะ น้ำใสไหลเย็นนะครับ ส่วนกำซ้ายนี่คือบ้านวังไฮเมืองท่าโทมแขวงไซสมบูรณ์นะครับ ไม่รู้ว่าบ้านอะไรนะฮะเนี่ยมีตลาด ด้วยนะครับ มีลาวสูงอยู่เยอะอยู่นะครับบ้านนี้ ผมจำชื่อบ้านไม่ได้นะครับ ร้านค้าเยอะเหมือนกันนะครับ ก่อนถึงท่าโทมสัก ประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละนะครับยี่สิบกิโลเมตรนะครับ แดดละ โอ้เสียดายจังเลยเนี่ย หลังนี้นะครับ ไม่ได้ร้างนะแต่เขาทำข้างบนนะครับ ปากยอมแล้วปะ บ้านอะไรนะ มันมีไม่กี่บ้านหรอกครับที่แบบว่าเป็นบ้านใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยของเมืองท่าโทมนะ ก็จะมีท่าเวียง ท่าโทมแล้วก็บ้านนี้แต่ผม จำชื่อบ้านไม่ได้ มีอนุสิทธิ์ด้วยมีร้านโทรศัพท์ ท่าโทมในปัจจุบันนี้คือ เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรจากห้าปีที่แล้วเนาะ บ้านปากยองจริงๆด้วยนะครับปากยองตรงนั้นคือตลาดนะครับ ไม่ใช่ปากยอมนะปากยอง <laughs> น้ำยองนะครับ อ่าก็ผลพวงจาก มันต้นนั่นแหละครับกับยางพารามันทำให้เมืองมันเปลี่ยนนะครับ บ้านเรือนผู้คนเปลี่ยนไปนะครับ บ้านสมัยบ้านไม้ก็เปลี่ยนเป็นบ้านปูนแทนอะไรอย่างนี้นะ บางหมู่บ้านนี่คือแบบแทบจะมาเปลี่ยนยกหมู่บ้านเลยนะอย่างซัมกอทองนี่ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับบ้านนี้ก็เนี่ย เหมือนเขาจะทำเงินพักนะ เงินพักนะครับ ห้องน้อยๆ ก็พืชเศรษฐกิจก็คือสำคัญก็คือมันต้นกับยางพารานะครับมันทำให้แบบ คนมีรายได้เนาะ เงินก็ไหลเข้ามานะครับมันก็ทำให้เมืองมันเปลี่ยนนะครับ สาวน้อย เบเกอรี่ชา คือแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเขาตั้งราคา เขาได้คิดอะไรหรือเปล่าไม่รู้ราคากาแฟผมตกใจเลยผมไม่กล้ากินเลย แพงกว่าเมซอนอีกนะครับ พอๆกับกาแฟอยู่ที่เจ้าดังของนครเวียงจันทร์เลยนะ ถ้าให้ผมเดาผมว่ากาแฟไม่น่าจะขายได้นะแต่ว่าพวกชาอะไรน่าจะขายได้อยู่นะ เขาคิดอะไร ผิดไปหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเขาไม่เน้นกับไม่เน้นขายกาแฟนะ เน้นขายชาอะไรอย่างนี้นะครับมีสองสาขานะครับที่บ้านปากยองนี้แล้วก็ที่ ท่าโทมนะครับ ปากยองนี่บ้านใหญ่นะ เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ น่าจะหลายร้อยหลังคาอยู่เลย ร้านค้าก็เกิดขึ้นเยอะนะครับคนเวียดนามคนจีนนะฮะ เลี้ยวขวาเข้าไปในเขตยาม กลุ่มบ้านยามเจริญไซนะครับเขตยามนะครับ ทางมันขี้ฝุ่นไงง่องคักนะผมก็อยากจะเข้าไป สำรวจอยู่นะครับแต่ โอ้ น้ำตาจะไหลพูดมาแล้วก็ก็เลยไม่ได้ไปแล้วครับ เนี่ยเขาสร้างเฮือนใหม่กัน ก็จะเห็นทรงโมเดิร์นอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้น ทั่วทั้งเมืองอ่าท่าโทมแหละครับ นี่ก็กำลังสร้าง แต่เฮือนแบบเก่าๆก็แบบนี้นะครับมันไม่ได้แบบว่า ย่ำแย่อะไรเนี่ยเขาสวยด้วยเฮือนไม้หลังคาไม้นะครับ นะ มีเฮือนพักด้วยเฮือนพักดอกคูณ ดอกคูณดอกจำปา สายน้ำสั่นนะครับ ใส่แล้วน้ำสั่นเด้อ แดนดินถิ่นไกล เลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้า แสนงามเอ้ยกุหลาบปากสั่นมันยังไม่ใช่ปากสั่นนี่หว่าตรงเนี้ย เป็นสายน้ำสั่นแล้วก็คิดถึงเพลงนี้ทุกทีเลย <laughs> ก็สายน้ำสั่นนะครับตรงนี้เขาจะ ร่อนคำนะฮะนะฮะหาคำนะฮะร่อนคำนะครับ ห่อนคำนะครับ ประเทศลาวนี่แม่น้ำ เกือบทุกแม่น้ำนะครับจะมีแร่ธาตุสำคัญก็คือแร่คำหรือว่าทองคำหรือว่าโกนั่นแหละนะครับ สายน้ำสั่นก็เป็นสายน้ำหนึ่งนะครับที่ มีคำนะครับร่อนคำอยู่นะครับร่อนคำอยากไปดูใกล้ๆจังเลยแต่ว่ามัน น่าจะไปลำบากนะ น้ำใสแล้วด้วยนะครับนะครับกำลังเกี่ยวข้าวจะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนข้างบนนั้นก็จะเป็น พวกมันต้นแล้วก็สวนยางพารานะครับ ท่าโทมก็เป็นเมืองหนึ่งที่เปลี่ยนไร่มันสำปะหลังไร่มันต้นนี่เป็น สวนยางพารากันนะครับ เพิ่งจะเริ่มกันปีสองปีนี่แหละครับ อีกไม่นานก็โอ้โห ไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับยางพารานะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือท่าโทมนี่คือเขาปลูกเยอะด้วยนะครับปลูกยางพารานี่นะครับ โอ้วิวสวยจังเลยนะ เฮ้ยเพิ่นว่า จีนเอาดินมาถมนะครับ ฮะ
ทหารแน่แล้วก็เป็นเครื่อง
เออ
เอารถมาจอดนี่แล้วถามว่า
มีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะคือ อ้ายเพื่อนบอกว่าจีนเอาดินมาถมนะ เอาดินมาถมที่นะครับเขาจะทำโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ปรากฏว่าพ่อพ่อแม่ประชาชนนะครับ พี่น้องคนลาวเนี่ยเขาไปไปหาคำตรงนั้นได้เงินได้บักหลายเลยโอ้ ขนาดนั้นเลย โอ้แผ่นดินคำจริงๆเลยประเทศลาวเนี่ยนะ ไม่แน่นะอยู่ใต้ตรงนี้นะภูเขาเนี่ยอาจจะเป็นบ่อคำอย่างใหญ่เลยก็ได้ แต่ว่าเข้าไปเขตยามเมื่อกี้นี้ก็จะมีบ่อบ่อคำนะครับบ่อนางนวลนะเห็นว่าอย่างนั้นนะ ของกลุ่มทุนจีนนะมาสัมปทานนะครับ พอมาเห็นตรงนี้ก็ใกล้จะถึงตัวเมืองท่าโทมแล้วนะครับก็จะพักรถ แวะกินข้าวแล้วก็ กินชาเย็นหน่อยผมยังไม่กินกาแฟนะครับกินชาเย็น <laughs> เนี่ยเฮือนเขาสร้างใหม่กันนะครับเราจะเห็นเฮือนใหม่ๆแต่ไม่ได้แบบอลังการงานสร้างอะไรนะครับแต่ให้เห็นให้รู้ว่ามีเฮือนแบบสมัยใหม่เกิดขึ้นนะครับ เฮือนเก่าๆก็แบบนี้นะครับ ไม้ไผ่สานบ้างไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เงินไม้เงินไม้ไผ่สาน โอ้บ้านนี้นี่ เฮือนใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะ วิวสวยด้วยนะครับ ทรงโมเดิร์นนี่ก็หลายหลังเลย วันนี้ดีหน่อยนะครับอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับไม่ร้อนเลยล่ะ ถือว่าขับมอเตอร์ไซค์ได้สบายนะครับ ให้ดูสภาพบ้านเรือนสองข้างทางเนาะ ที่ทำกินมหาศาลนะครับใครขยันดุมันก็ได้แหละครับที่ลาวนี้เนาะ ทรงโมเดิร์นเนี่ยนะ บ้านนี้ทรงทรงโมเดิร์นเยอะหน่อย อ๋อ นี่อะไรเนี่ย เบี้ยยางพารา วิวดีเลยอะ ครัวอูนะครับข้ามน้ำสั่น <laughs> โอ้แดดแห้ง เป็นก็ไปกินข้าวเที่ยงบ่กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ลูก เป็นเขินนะสาวน้อยเขิน พักเที่ยง พักเที่ยงแล้วเบาๆ เออ สิแล้วเราเนาะนี่เนาะ โอ้มือนี้ก็สิแล้วเราตัวนี่ เข้า อากาศดีมากๆเลยครับ นี่นะฮะขัวอู ข้ามน้ำสั่นนะครับ บ้านโพนสนะนะครับอันนี้สวยงามจริงๆเลยนะบรรยากาศดีดีครับ ขัวอูน่าจะนานแล้วล่ะนะครับก็ สภาพก็ยังพอใช้งานได้แต่ก็ พื้นก็พังแล้วนะครับจริงๆก็ควรจะซ่อมแปลงได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเฮือนใหม่ เฮือนใหม่ๆนะครับแต่ไม่ได้แบบอลังการงานสร้างอะไรนะครับ ถ่ายให้ดูให้เห็นว่า อันนี้คือเฮือนสภาพเฮือนเก่าเป็นแบบนี้เด้อ ก็เป็นบ้านมงนะครับอันนี้เฮือนใหม่ๆแบบนี้นะครับ บ้านคอนชนะ ผมไม่อ่านโพนชนะเฉยเลยผมไม่จำอะไรจากไหนมาเนี่ย เออ เมืองท่าโทมนะครับบรรยากาศดีดีครับอยู่แคมน้ำสั่นนะครับ มาคราวแล้วนี่เขาจะบุญสวงเฮือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดเลยเพราะ เพราะว่าสะพานมันขาดนะ ไซสมบูรณ์อ่ะมันคนจะมาร่วมงานไม่ได้นะครับจากเชียงขวงก็มามาไม่ได้ก็เลยไม่จัด เลื่อนเป็นวันที่สิบเอ็ดผมว่าสิบเอ็ดก็ไม่สนุกนะคนก็ยังไม่มาหรอกครับ คนก็น่าจะมาน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะฮะ โอ้บุญส่งเฮือท่าโทมนี่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นแบบยิ่งใหญ่ในเขตนี้นะ เขตนี้นะครับพวก หัวเมืองแถวๆนี้นะครับเขาก็จะมาร่วม งานกันนะ คนแขวงเชียงขวงไซสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับก็จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ปีนี้น่าจะเออ น่าจะมาน้อย สิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมานะครับนี่เขาจะจัดวันที่สี่นะ แต่ว่ามัน เออนะครับ เทวดาไม่เป็นใจซะอย่างนั้น โอ้ข้าวงามมากๆเลยนะครับกำลังเกี่ยวนะฮะตรงนี้ บรรยากาศดีดี บ้านอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ใกล้จะถึงตัวท่าโทมแล้วนะครับ อีกสักหกเจ็ดหลักนั่นแหละครับถึงท่าโทมนะฮะ ก็มาถึงตัวเมืองท่าโทมครับ แถวตลาดท่าโทม บ้านศรีบุญเรืองนะครับเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ตอนมาตอนแรกนี่คือ เอ ที เอ็ม ยังไม่มีเลยอ่ะ เงินหมดพอดีเลยนะครับ เงินบาทเขาก็ไม่เอาด้วย ปัจจุบันก็ เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ คือแต่ก่อนก็เหมือนหมู่บ้านธรรมดาเนี่ยนะครับบ้านศรีบุญเฮืองเนาะเป็นที่ตั้งของเมืองท่าโทมนะครับ แต่ปัจจุบันก็จะมีร้านค้าร้านขายเกิดขึ้น มีความเป็นเมืองมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเจริญอะไรนะ แต่ก่อนมาพักที่นี่นะมั้งเรือนพักคำภูผา คำภูผาเนี่ย ก็จะมีอยู่เฮือนพักเดียวนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีเฮือนพักเกิดขึ้นเยอะแล้วนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับมันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวไงไม่ใช่เมืองเศรษฐกิจด้วยนะครับ คนไม่ได้มาเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก่อนมีเจ้าเดียวก็อาจจะ ทำราคาได้อยู่นะแต่พอมีหลายเจ้าก็ ผมก็จะมานอนที่เฮือนพัก ต้นคูณนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขากลับนะครับ เดี๋ยวแวะมากินข้าวเที่ยงที่ร้านนี้นะครับ ร้านน้องเมษาอยู่บ้านเนาะเมษา เมษาพฤษภา มิถุนา บรรยากาศตัวเมืองท่าโทมนะครับก็ประมาณนี้นะครับปัจจุบันเฮือนพักก็มีมากขึ้นนะครับ เยอะเลยล่ะออกไปโน่นบ้านอะไรนะ ทางที่ตั้งสำนักงานเมืองนนก็เยอะเลยนะครับอันนี้บ้านศรีบุญเฮืองนะครับ ฟ้ามัวมาอีกแล้วนะครับก็ไม่ถึงกับเงียบจนเกินไปนะเพราะเป็นเมืองทางผ่านนะครับ คนก็แวะกินข้าวนี่ก็แวะพักนะครับ มามืดตรงนี้ก็แวะพักตรงนี้อะไรอย่างนี้นะ ก็อารมณ์เมืองเวียงทองก็ประมาณนั้นนะครับ บางทีมัน มาจากทาง อะไรล่ะทางเชียงขวงอะไรอย่างงี้นะก็ไปมืดตรงเวียงทองแวะพักตรงเวียงทองนะครับ จะไปหลักซาวมันก็ไกลไง โอ้เป็นร้อยหลักเลยนะ อันนั้นก็แวะพักเวียงทองเฮือนพักมันเลยเยอะนะครับ ท่าโทมก็หลังๆก็อารมณ์เดียวกันทางมัน เปเพมันก็คนมันก็ไปไม่ไปไม่ถึงเอ่อ ปากสันนะ ก็แวะนอนนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ตอบโจทย์คนเดินทางนะครับ ท่าโทม อยู่แคมน้ำสัน แต่ก่อนนี้ขึ้นกับแขวงเชียงขวงนะครับพอเขาแยกไซสมบูรณ์ออกมาก็จะเป็นขึ้นกับ เอามารวมกับ เมืองต่างๆของแขวงเวียงจันทร์เป็น แขวงไซสมบูรณ์นะครับ แขวงไซสมบูรณ์ก็จะมีไม่กี่เมืองเองอ่ะมีเมืองอนุวงศ์เป็นที่ตั้งแขวงเมืองท่าโทม เมืองล่องซานเมืองล่องแจ้งเมืองหก จบแล้ว ฝั่งนี้ก็ยังเป็นไอ้นั่นอยู่นะ ยังเป็นบ้านสีบุญเฮืองอยู่นะครับ เขากำลังเริ่มทำ อะไรเนี่ย ท่อประปาเหรอ โอ้ลมแรงอะไรครับ ผู้คนส่วนใหญ่ของของท่าโทมนี่นะ จะเป็นไทยเหนือหมายว่ากลุ่มคนที่อพยพโยกย้ายมาจากทางตอนเหนือนะครับ ทางแขวงหัวพันน่ะ ไตแดงไตดำไตเมื่อยนะครับทำไมมันทำจ้อจังวะ ไตเมื่อยก็คือไตเมยนั่นแหละครับ มีหรือเปล่านะ ไทยพวน ไทยพวนนี่น่าจะเป็นกลุ่มดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับ ปากพวนอ่ะ พวกกลุ่มอื่นอพยพโยกย้ายมาปนกันนะครับ ไทยดำก็มีนะไทยดำไทยแดงเนี่ยอยู่ที่ท่าเวียงเนี่ยก็มีนะครับ ไทยดำท่าเวียง แล้วก็ไทยแดงที่บ้านซัมกอทองนี่ก็มีนะครับมาจากซับใต้ ดังนั้นถ้าใครอยากศึกษากลุ่มคนเนาะ สำเนียงปากแบบ ไตแดงไตเมื่อยไตแท้งไตแมงนะครับมาบริคำไซท่าโทมนี่ก็ใช่แล้วครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับ บ้านน้ำเพียง ก็จะมีเฮือนพักอยู่สองสามเจ้านะสองสามเจ้านะครับเฮือนพัก ปัจจุบันท่าโทมก็มีรายได้จากมันต้นจากยางพารา แล้วก็ หลักๆเนาะ ส่วนการขุดค้นแร่ธาตุอะไรอย่างนี้มันมันมัน มันเป็นสัมปทานนะมันก็ ไม่ได้เนื้อได้หนังเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าชาวบ้านไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ เออเฮือนพักมณีโซ่ ก็เฮือนพัก นี่ก็เฮือนพักเหมือนกัน พอมีเฮือนพักเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้แบบว่า คุณจะแบบ เล่นราคาไม่ได้นะ อย่างแต่ก่อนอาจจะมีเจ้าเดียวเงี้ยราคามันก็จะสูงหน่อยประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้ถ้าคุณจะแบบเอาราคาสูงๆในขณะที่เจ้าอื่นแบบราคาต่ำกว่าเยอะนี่ก็ ก็ลำบากแล้วครับตบยุงอ่ะ เหมือนเมืองเวียงทองอ่ะกำลังสร้างกันอีกโอ้หลายเจ้าเลยนะครับเงินพักนะครับดังนั้นมันราคามันจะจะปรับขึ้นไปสองแสนห้าสามแสนลำบากห้องแอร์นะ แล้วก็ถ้าหน้าหนาวนี่มันไม่จำเป็นต้องนอนห้องแอร์ อย่างเมื่อคืนผมก็นอนห้องพัดลมนะแสนห้า เพราะว่าถ้านอนห้องแอร์คุณก็ไม่ได้เปิดแอร์ก็ไม่รู้จะไปนอนห้องแอร์ทำไมนะครับ มันหนาวนะครับที่ลาวเนี่ยนะ ใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วเนี่ย นี่ก็เงินพักหนึ่งนะครับอันนี้ราคาไม่น่าแพงนะครับ นี่นะครับธนาคารนะครับ ธนาคารแล้วก็ เอ ที เอ็ม นะครับ พัฒนาลาวตรงนี้นะครับ อย่างไกลเลยไม่ใช่อยู่ใกล้ๆตลาดเลยนะ แต่ก็โอเคอะ โอ้ลมแรงมากๆเลยครับ ควาย เจ้าของควายเพิ่นแนมเบิ่งอยู่นะครับเพิ่นบอกว่าเอามาจากปากสั้นพุ่นว่า แต่ผม สาบานจริงๆว่าผมอยู่ไทยนี่ผมไม่เคยเห็นตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ ไอ้เขาแบบนี้แต่ผมมาลาวที่ผมเจอหลายทีแล้ว โอ้ลมแรงมากๆเลย